สวัสดีครับเพื่อนๆ มาพบกับผมนิรนามเทรดเดอร์แล้วนะครับ วันนี้นะครับเอาใจเพื่อนๆที่ลงทุนในแอป IQ Option นะครับ วันนี้เราจะมาเช็คให้ชัวร์นะฮะว่าผลราคาสินทรัพย์ของแอป MT5 กับ IQ Option มันตรงกันหรือเปล่านะครับ เป็นอย่างไรเราไปคุยกันเลยครับ เพื่อนๆครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่แอป IQ Option เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณนะฮะสามทุ่มยี่สิบสองนาทีนะฮะ เป็นวันจันทร์ที่ สิบ เมษายนนะครับ ซึ่งก็เป็นช่วงเวลาเปิดตลาดพอดีนะครับ ดังนั้นเราจะมาเปรียบเทียบนะครับ ราคาของใน IQ Option นี้นะครับ เปรียบเทียบกับตัว MT5 นะฮะ ซึ่งก็ผมดาวน์โหลดมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เป็นบัญชีที่เป็น demo นะครับแต่ว่ามันก็จะเป็นตัวเลขเดียวกันกับการเทรดจริงๆนะครับ นี่นะฮะผมก็เปิดสินทรัพย์ไว้ทั้งหมด สาม อันนะครับ ได้แก่อันที่หนึ่งครับเป็น อี ยู อาร์ ยู เอส ดี นะครับ เซตเป็นค่ากราฟ หนึ่ง นาทีนะฮะหนึ่ง minute นะครับ แล้วก็เป็น จี บี พี ยู เอส ดี แล้วก็ ยู เอส ดี เจ พี วาย นะครับ ก็จะเป็นสินทรัพย์ที่เราจะมาเปรียบเทียบกันระหว่างใน IQ Option กับ MT4 ดูซิราคาเดียวกันหรือเปล่านะฮะ จากที่ผมเคยใช้แบบสอง use นะครับ ก็คือเป็น use หนึ่งของผมกับอีก use หนึ่งใน IQ Option มันตรงกันนะครับ คราวนี้เราจะมาดูว่าแล้วในกระดานเทรดทั่วไปที่คนเทรดกันมันตรงหรือเปล่านะฮะ เราปรับครับค่ากราฟเป็นหนึ่ง minute เรียบร้อยนะครับ นี่นะฮะ ราคาตอนนี้เลยครับ สังเกตว่าหน้าตากราฟเดียวกันเลยฮะ ลงก็ลงเหมือนกันเห็นไหมครับ ขึ้นก็ขึ้นเหมือนกันนะครับ ราคาครับใกล้เคียงกันนะฮะ แต่เนื่องจากว่า MT4 MT5 นี่นะฮะ มันใช้ทั้งหมดอ่าห้าทศนิยมนะฮะ แต่ว่าของเราเนี่ยใช้ หก นะครับ มันก็เลยจะเบี่ยงกันนิดหน่อยนะฮะ แต่ว่าถ้าพูดถึงราคาเนี่ยในในมุมของผมมันก็พอๆกันนะฮะ ใกล้เคียงกันเลยนะฮะ นี่นะครับ นี่นะครับ มันดูพร้อมกันไม่ได้นะฮะ แต่ว่าเพื่อนๆลองดูตัวอย่างแล้วกันนะครับ ผมมาเปรียบเทียบแล้วมันใกล้เคียงกันนะครับ มันมีการถัวด้วยเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่านี้มันใช้ หก ตัวเลขนะครับ แต่ในนี้มันใช้ ห้า ตัวเลขนะฮะ เนี่ยนะครับ ถ้ามันอยู่ค้างนานๆก็เห็นมันตรงกันเป๊ะนะฮะ อ่ะโอเค คิดว่าเพื่อนน่าจะพอรับได้นะฮะ กับราคานะฮะ ใกล้เคียงกันนะครับ นี่นะฮะ อ่ะโอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือของ อี ยู อาร์ ยู เอส ดี นะครับ ตรงนี้นะครับ คราวนี้เรามาใช้เป็น จี บี พี ยู เอส ดี บ้างดีกว่านะฮะ อ่ะขออนุญาตเปิดครับ นะฮะ จี บี พี ยู เอส ดี ตรงนี้นะครับ เซตค่าไว้หนึ่งนาทีเรียบร้อยนะฮะ ลองดูครับ หน้าตากราฟเดียวกันหรือเปล่านะฮะ ต้อง ซูมหน่อยนะฮะ อืมทำยังไงวะนะฮะไม่เป็นไรดูนี้ก็ได้ครับนี่นะฮะมันก็เป็นแนวโน้มเดียวกันครับ สังเกตฮะ เดี๋ยวกดซูมตรงนี้มั้งนะฮะ อ่าโอเคผมซูมแล้วนะครับ แล้วก็ ย่อหน่อยนะฮะปกติเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้ MT ห้า นะฮะนี่นะครับเห็นไหมหน้าตามันคล้ายๆกันนะครับ เห็นไหมฮะ นี่นะฮะใกล้เคียงกันนะครับตัวเลขนะครับ นะห้าเจ็ดหกนะฮะเนี่ยห้าเจ็ดเจ็ดนะปัดกันนิดหน่อยฮะแปดเศษกันนิดหน่อยนะครับ ก็ถือว่ารับได้นะฮะในตัวเลขนี้นะครับเนี่ยฮะเดียวกันนะครับ อ่านะอันนี้ใช้โปรแกรม MT ห้า นะฮะ อ่ะมาดูอีกอันหนึ่งครับ อันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะฮะที่ผมเปิดไว้คือ ยู เอส ดี เจ พี วาย นะครับ ยู เอส ดี เจ พี วาย ตัวนี้นะครับ อ่าตั้งไว้หนึ่งนาทีเรียบร้อยนะครับลองดูซิหน้าตาเป็นยังไงฮะ ขออนุญาตเหมือนเดิมครับ ขยาย อ่ะโอเคนะเห็นไหม ตัวกราฟคล้ายกันเลยครับ เห็นไหมฮะแต่เบี่ยงกันนิดหน่อยนะครับ แล้วแต่ตัวเลขนะครับ เห็นไหมเก้าเจ็ดเจ็ดศูนย์สามนะฮะเห็นไหมใกล้เคียงกันนะครับ เพราะฉะนั้นถือว่า ราคาของ IQ Option นะครับเป็นราคาเดียวกับตลาดทั่วไปนะฮะใน MT ห้า เลยนะครับ เพราะฉะนั้นอยากให้เพื่อนมั่นใจนะฮะว่าถ้าเราลงทุนเนี่ยเกิดขาดทุนขึ้นมาเนี่ยไม่ได้เกิดจากการล็อกผลของทางโบรกเกอร์นะครับแต่ว่าเราขาดทุนเพราะเราขาดทุนนั่นเองนะครับย้ำตรงนี้นะฮะก็ฝากไว้นะครับว่าถ้าใครอยากจะทดสอบลงทุนก่อนนะฮะก็แนะนำว่าเปิดโบรกปุ๊บก็ใช้บัญชีทดลองเทรดดูได้ก่อนนะครับแล้วก็ลองดูซิว่าทุนเราพอหรือเปล่านะฮะอย่าเอาเงินร้อนมาลงทุนนะครับแล้วก็เรียนรู้ให้มากพอนะครับการลงทุนมันน่าเบื่อนะอันนี้ฝากไว้นะครับดังนั้นผมทำคอนเทนต์นี้มาให้เพื่อนๆสบายใจได้นะฮะว่าตัวเลขเดียวกันฮะกับตลาดทั่วไปนะครับขอให้เพื่อนนะฮะลงทุนและประสบความสำเร็จทำกำไรเยอะใน Binary Option ของแอป IQ Option นะครับแล้วเราพบกันในคลิปครั้งต่อไปครับเพื่อนครับสวัสดีครับ